ทายสิอยู่ไหน ใช่แล้ววันนี้เรามาเชียร์ทีมไทยกันที่ยอดเขาเขียวเขาใหญ่นะครับ กับการแข่งขันซีเกมวันนี้ก็จะเป็นรุ่นชายนะครับ Road Race เรามาดูบรรยากาศในการแข่งขันดีกว่านะครับ เผื่อว่าใครที่ไม่เคยไปดูการแข่งขันจักรยานนะครับ บรรยากาศนี้แบบสุดยอดมากมาดูกัน
เริ่มจากหนองจอกนะครับ เป็น เอฟ บี ที หนองจอก ระยะทางมาถึงอุทยานเขาใหญ่เนี่ยประมาณร้อยเกือบเกือบร้อยหกสิบครับไต่ประมาณพันห้าแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่เส้นชัย เดี๋ยวมารอเชียร์มารอดื่มด่ำบรรยากาศตรงนี้ไปด้วยกัน
ทีมคมๆของเราก็วันนี้มา standby นะครับเพื่อมาเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติ วันนี้เราก็เห็นเพื่อนๆนักปั่นหลายคนนะครับเลือกที่จะปั่นขึ้นมานะครับเพื่อมาเชียร์นะครับผมบรรยากาศแบบว่าโอ้โหมีนักปั่นหลายท่านมาจากทั่วทั้งประเทศนะครับมาลุ้นแล้วก็มาเชียร์กันอยู่ที่ยอดเขาใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีหน้าคุ้นๆบ้างไหม
โอ้ปั่นมาถึงแล้วโอ้โหสุดยอดเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ แต่ได้อยู่ค่ะไหวอยู่
ไหวอยู่แล้ว
ไหวอยู่ค่ะ
ขึ้นเขาเขียวมาครับพี่เจฟฟี่เหนื่อย
เหนื่อย
เขาเขียวนี่ไม่ว่าจะซ้อมมายังไงจะก็เหนื่อยอยู่ดีครับประเทศไทยก็เป็นเจ้าภาพเลยครับผมว่าเรามีลุ้นมากนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะได้ซ้อมได้ซ้อมอ่าใช่ได้ซ้อมในพื้นที่ก่อนที่ผ่านมา
อินโด
อ่าอินโดก็ได้ทีม time trial ไป ซึ่งผมว่าอินโดเนี่ยก็น่ากลัวครับ ต่อให้หนีมาจนถึงจะขึ้นเขาเขียวได้ แต่ว่ากลุ่มก็น่าจะตามมาทันน้องเฟรมอ่ะเก็บแรงไว้หรืออีกคนนึงอาจจะเป็นสาวุธนะครับที่ที่ผมว่าสองคนนี้ขึ้นเขาเขียวแบบมีลุ้นที่จะ
วัดกันตรงนี้แหละ
ใช่ครับเหรียญเงิน
เขาเขียวนี่แหละ
ใช่ครับเหรียญทองเหรียญเงินนี่ผมว่าไม่ไม่น่าจะหนีสองคนนี้เลย
อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้หน่อยอยู่ตรงไหนช่วงไหนยังไง
ตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลแล้วครับ ก็มี breakaway หนึ่งกลุ่มนะครับระยะ gap ก็ประมาณนาทีครึ่งนิดๆครับ ใน breakaway ก็มีพี่ออมทีมชาติไทยของเราอยู่ด้วยครับ ก็คาดว่าไม่เกินสักชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะมาถึงหน้าด่านแล้วครับ ฝากทุกคนมาร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทย
เราก็ดูถ่ายทอดโค้ชตั้มขึ้นจอนะครับลุ้นไปด้วย
มีน้องออมหนีมาข้างหน้าครับ จะมีประเทศละคนมีหกคนครับ
หกประเทศครบเลย
ใช่ครบครบเลยครับ แล้วก็ตอนนี้เหลืออีกประมาณไม่เกินสิบกิโลก็จะถึงด่านครับ ก็น่าจะถึงประมาณเที่ยงครับ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วพวกที่เป็นตัวเต็งเขาจะขึ้นมาบนเขายังไงก็ทัน
อ๋อก็
ตอนนี้แกปแค่นาทีเดียว
นาทีเดียวเดี๋ยวจะไล่ละ
ใช่ครับยังไงขึ้นเขาก็ตัวขึ้นเขาทำงานอยู่แล้วครับ ที่เด็ดคือมาจากลาวครับ พี่อเล็กเรานี่เอง
อเล็ก
เผลอไม่ได้ครับ ถ้าทีมอื่นเผลอนี่โดนพี่เล็กแน่
เอาล่ะเดี๋ยวเราเดินลงไป ห้าร้อยเมตร ตรงที่มันชันๆหน่อยนะครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดที่แบบว่าวัดกันมีฉีกกันตรงนั้นแหมกองเชียร์อยู่แถวนี้เต็มเลย ทีมเชียร์ก็ มีเป็นจุดๆนะครับคอยเชียร์ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ชันๆ thailand นี่เรามา อยู่ตรงจุด ห้าร้อยเมตรนะครับผาเดียวดายตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เชียร์สนุกที่สุดแล้วเพราะน่าจะ วัดกันจะฉี่กันตรงนี้แหละปื๊ดขึ้นไปแล้วก็โค้งสุดท้ายตวัดขึ้น แล้วก็มาตั้งป้อมกันอยู่ตรงนี้
แล้วตอนนี้ตอนนี้อยู่ไหนแล้วพี่
เนี่ยตอนนี้ขึ้นไปแล้วพี่
ขึ้นเขาเขียวมากี่คนพี่
ใช่ ขึ้นเขาเขียวเนี่ยอินโดมันหลุดไปสองตัวพี่
อินโดหลุดไปสองตัว
ใช่แล้วมาตูมตามอยู่ประมาณยี่สิบวิ
มาตูมตามใครพี่
ตามไอ้เนี่ยตามอินโดเนี่ยที่นำขึ้นไป
อ๋ออินโดมาก่อนนำอยู่ยี่สิบวินะพี่นะ ประมาณนะพี่ประมาณนะ โอเคแล้วกำลังมาเรื่อยๆนะพี่นะ
ใช่ใช่กลุ่มขึ้นไปแล้วไปไปละตองขึ้นไปหมดแล้วแต่ไอ้กลุ่มนำเนี่ยมันขึ้นไปก่อนมายี่
เลย
ศาลเจ้าพ่อ
เลยศาลเจ้าพ่อมาแล้ว
ก็คือเข้า segment แล้วเข้า segment แล้ว
ตอนนี้เหลือ อีกสามโลเท่านั้นนะครับ สามโล ตื่นเต้นกันมากตื่นเต้นกันมาก
ยาวยาวเมื่อกี้
ตอนนี้ยังไงนะแก๊ปสี่สิบแปดวิ
ยี่สิบวิฟังดูดีนะสี่สิบแปด
อินโดนำมา
ยี่สิบวิพอแบบพอสู้อยู่
ถ้าสี่สิบแปดอินโดสองคนนี่เสียวอะ
อินโดสองไทยหนึ่ง
อินโดสองไทยหนึ่ง
ผมว่าเขาทำมาดูดีแบบ
ก็เป็นประสบการณ์การมาดูกีฬาจักรยานแบบว่าสดๆนะครับใครที่ไม่เคยนะแนะนำว่าต้องมาเลยเพราะว่ามันลุ้นมันแบบตื่นเต้นมันสนุกมากเลยนะครับตอนนี้เราก็โอ้โหแต่ละคนลุ้นกันเต็มที่
เฮ้ยทีมไทยไทย ทีมไทยทีมไทย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ว้าว ว้าว Thailand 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 Thailand
เร็ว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 
สรุปผลการแข่งขันนะครับ ไทยของเราได้ทั้ง สอง เหรียญทองเลยครับ ทั้งประเภทเดี่ยวแล้วก็ประเภททีมนะครับ เราคว้ามาทั้ง สอง เหรียญเลย Go Team Thailand
ครับสตาร์ทมาเนี่ยก็ counter attack ครับก็คือยิงกันตุ้มตั้มตลอดทางครับแล้วก็มีปล่อยกลุ่มหนีออกไปตลอดโดยที่แผนของเราอ่ะก็จะให้ออมฝังตัวไปออมรัชนนท์ฝังตัวไปแต่ว่าไม่ไม่ช่วยทำความเร็วนะครับพยายามดึงความเร็วให้มันช้าลง ไม่ให้ gap มันออกไปมากตอนแรกอ่ะมันก็อยู่ที่แบบไม่ไม่ถึงหนึ่งนาทีสามสิบวิสี่สิบวิพอสามสิบสี่สิบเนี่ยกลุ่มมันสวิงทีเดียวมันถึงละมันก็เลยต้องเริ่มใหม่พอเริ่มใหม่เสร็จออมก็ออกไปอีกมันเหนื่อยครับก็เลยก็เลยคุยกับออมว่าขอสักหนึ่งนาทีนิดๆอย่าอย่ามากกว่าสองนาทีแต่พอข้างหน้ามันกลุ่มใหม่ที่มันสวนออกมามันแรงกว่าแล้วมันบวกครับมันก็เป็นสองนาทีปลายๆเกือบสามทีนี้ผมก็เลยบอกออมว่าดึงกลุ่มเลยอย่าอย่าให้เกินสอง ให้อยู่ประมาณสอง แล้วก็บอกให้ดอยอ่ะไล่เลยครับไล่ปิด ไล่ไล่คาไว้ไม่ต้องปิดไม่ไม่ยังไม่ต้องทันแต่ว่าใช่ล็อกเลยสองนาทีให้มาถึงหน้าด่านสองนาทีดอยก็ทำได้ครับจากสามนาทีมาถึงหน้าด่านสองนาทีแล้วดอยก็หมดเลยก็หมดแล้วก็ค่อยๆใส่มาครับแล้วที่เหลือทีเนี้ยก็จะเป็นก็จะเหลือออมแล้วก็เหลืออีกสามคนวุฒเฟรมตูม เกมมันก็เล่นกันครับไอ้พวกที่นักกีฬาที่จี้มาทางทางเรียบตลอดทางเขาก็มารอขึ้นเขาเนาะเขาก็มาเล่นกันช่วงเขาใหญ่พอช่วงเขาใหญ่เล่นกันเสร็จออมก็ไม่ไหวครับพอพอออมไม่ไหวเสร็จเนี่ยก็เหลือสามคนพอสามคนเสร็จเนี่ย เหรียญทีมอ่ะมันต้องมันต้องจบสามคนนะเพราะเพราะฉะนั้นสามคนเนี่ยจะหลุดไม่ได้เลยจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย แล้วทีมอื่นอ่ะมีสี่ห้าคนอยู่อ่ะเขาก็ลุมเราลุมเราแต่เราอ่ะทั้งตูมทั้งเฟรมทั้งวุฒิเนี่ยก็เก็บให้ได้หมดครับ จน มาถึงเขาใหญ่เออเขาเขียวเนี่ยครับเขาเขียวคือจุดนัดพบของเราก็คือผมบอกเลยว่า น้องบอกน้องทุกคนว่ายังไม่ต้องเล่น ยังไม่ต้องเล่นเลยแล้วก็จนมาถึงเขาเขียวเนี่ยโค้งสุดท้ายค่อยเล่นถ้าเหลือนะครับ แต่เฟรมกับตูมเนี่ยก็คือเพจมาหนักมากเพราะว่า ต่างชาติอินโดเนี่ยหนีไปข้างหน้าเราต้องไล่ปิด gap ให้ได้ก่อนพอปิด gap เสร็จทีนี้เป็นงานของสราวุธละเพราะว่าสราวุธเป็น คนที่ขึ้นเขาได้และ sprint ได้โคตรดีนะครับเพราะฉะนั้น ผมมั่นใจว่าแบบในอาเซียนเนี่ยคนที่ขึ้นเขาได้ดีเท่าวุฒิแล้วก็คนที่ sprint ได้ด้วยนะไม่มีใครสู้วุฒิได้ในอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นเราถึงอุ้มวุฒิมามาหน้าเส้นแต่ว่าเฟรมกับตูมอ่ะก็จะเบาไม่ได้เพราะฉะนั้นเพราะมันมีเหรียญทีมอยู่ครับ
ต้องเอาทีมด้วย
ใช่เฟรมกับตูมก็ผมก็พยายามแบบพยายามเชียร์มาตลอดแต่เฟรมกับตูมก็จบที่ห้าที่หกก็ถือว่าแบบสุดยอดแล้วครับขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสผมมามาอยู่ในจุดนี้แล้วก็ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทยขอบคุณท่านนายกที่ไว้ใจผมครับที่ ที่เชื่อใจผม เอ่อให้ผมมามาเป็นโค้ชทีมชาติไทย แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่อยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัว ผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นแค่โค้ชผมเป็นเหมือนพี่น้องกับทุกๆคนในทีมชาติครับ
บอกว่าเป็นการที่เคยมาเชียร์ครั้งแรกค่ะ เราอยู่ติดขอบสนามเลย และจังหวะที่เขากำลังจะขึ้นเส้นชัยอะค่ะ คือมันแบบมันลุ้นมากอะ มือนึงถ่ายใช่ไหมคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องวิ่งตามหรืออะไร ตื่นเต้นมากประทับใจมากค่ะ สุดท้ายแล้วไทยเราได้เหรียญทองด้วยมันแบบมันสุดยอดที่สุดเลยอะค่ะ
กีวีและคมคมนะครับ ทางกองทัพอากาศก็ ดีใจแล้วก็ขอบพระคุณทางกีวีคมคมที่เล็งเห็นถึงความ สำคัญ แล้วก็ในความสามารถของทีมกองทัพอากาศครับ ก็ยินดีที่ได้ร่วมงาน อยากร่วมงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ครับก็ อยากขอบคุณทางคมคมกีวีครับที่ เข้ามาคอย support ทีมเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ แล้วก็หวังว่าปีต่อไปก็ จะคอยดูแลพวกเราต่อไปครับ เราก็จะ สร้างผลงานให้เต็มที่แล้วก็ จะคอย ทำอ่า ช่วย present ในด้านของสื่อให้กับคมคม แล้วก็เราก็ในด้านของกีฬาเราก็จะทำงานงานของเราได้เต็มที่ครับ
เกิดอะไรขึ้นทำไมต้องโกนหัว
อ่าก็เมื่อวานก่อนออกโรงแรมก็บน ที่พ่อปู่โรงแรมไว้ครับว่าถ้าได้เหรียญทองจะโกนหัวครับ
โอ้โห ถึงได้เหรียญทองเลยต้องโกนจริงๆเลย
ก็ต้องโกน
ไม่ต้องรอลงไปข้างล่างเลยเอาตรงนี้เลย
ก็ต้องลงครับ บอกเตรียมแบตเตอเลี่ยนรอเลยครับ
โอ้โห โอเค ยินดีด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
รวมเลือเนื้อเป็นชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วนไม้ รักสมาคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สลาเลือดทุกหยาดเป็นชาตินี้ วันเลิกประเทศชาติไทยทวีมีใจจะโย ว้า